แน่นอนนี่คือตัวอย่างสคริปต์รีวิวเรือ INS Kollata ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sa Car Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์เรือและยานพาหนะล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก เราจะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมเจาะลึกสเปคฟีเจอร์และความสามารถที่แท้จริงของมัน ถ้าคุณรักในเทคโนโลยีและการเดินทาง ช่องนี้คือที่ของคุณ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเรือรบที่ล้ำสมัยที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า จากกองทัพเรืออินเดียนั่นคือ INS Kollata เรือฟริเกตที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามทางทะเลยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ทั้งในด้านระบบเรดาร์อาวุธและการพรางตัวจากเรดาร์ศัตรู INS Kollata เป็นเรือฟริเกตรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาภายใต้โครงการโปรเจกต์ สิบเจ็ด บี โดยมีโครงสร้างที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความทนทานและความคล่องตัวในการปฏิบัติการในทะเลทุกสภาพอากาศ ตัวเรือมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เมตร กว้าง สิบเจ็ดจุดแปด เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ หกพันหกร้อย ตันมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ช่วยให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบ นอต และวิ่งทางไกลได้ถึง ห้าพันห้าร้อย ไมล์ทะเล ในด้านระบบตรวจจับ INS Kollata มาพร้อมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในระยะไกลและมุมกว้าง ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำเครื่องบินหรือขีปนาวุธระบบนี้สามารถแยกแยะภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำ และยังเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติของเรือได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งการตัดสินใจจากมนุษย์เสมอไป เพิ่มความเร็วในการตอบโต้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบอาวุธของเรือลำนี้ถือว่าครบครัน ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อสู้อากาศบารักแปดที่สามารถยิงสกัดขีปนาวุธร่อนและอากาศยานข้าศึกได้ในระยะกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือรบบรามอสซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำภายในเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนั้นยังมีปืนใหญ่หลักขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ปืนกลอัตโนมัติและระบบปล่อยตอร์ปิโดสำหรับต่อต้านเรือดำน้ำ รวมถึงระบบจรวดต่อต้านเรือดำน้ำ อาร์ บี ยู หกพัน ที่สามารถโจมตีเรือดำน้ำศัตรูได้จากระยะไกล INS Kollata ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์สงคราม Electronic Warfare ที่ทันสมัยสามารถตรวจจับและรบกวนสัญญาณจากศัตรูได้ รวมถึงระบบพรางตัวที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ ทำให้เรือสามารถซ่อนตัวจากระบบตรวจจับของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านบนของเรือมีลานจอดและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ที่รองรับเฮลิคอปเตอร์หลายประเภทที่ใช้ในการลาดตระเวนหรือปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำ ห้องบัญชาการภายในเรือถูกออกแบบมาอย่างทันสมัย ด้วยระบบคอมพิวเตอร์และจอแสดงผลแบบสัมผัส ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถควบคุมการปฏิบัติการได้แบบเรียลไทม์ ภายในยังมีพื้นที่สำหรับลูกเรือมากกว่า สองร้อย นายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน เช่นห้องพักห้องอาหารห้องพยาบาลและระบบปรับอากาศที่สามารถกรองสารเคมีและเชื้อโรคในกรณีเกิดสงครามชีวภาพ เรือลำนี้ยังออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่การลาดตระเวนการคุ้มกันขบวนเรือไปจนถึงการเข้าร่วมภารกิจร่วมกับพันธมิตรในพื้นที่พิพาท โดยโครงสร้างตัวเรือมีความแข็งแรง สามารถทนต่อแรงระเบิดจากตอร์ปิโดหรือขีปนาวุธในระดับหนึ่ง และยังสามารถเข้าซ่อมบำรุงได้ง่าย ทำให้สามารถปฏิบัติการต่อเนื่องได้เป็นเวลานาน สำหรับระบบป้องกันตนเอง INS Kollata ใช้ระบบป้องกันแบบรวมศูนย์ที่สามารถตรวจจับและตอบโต้การโจมตีได้โดยอัตโนมัติ ทั้งจากขีปนาวุธเรือเร็วโจมตี หรือแม้แต่โดรนข้าศึกระบบนี้มีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์และเลือกใช้อาวุธที่เหมาะสมในการป้องกันตัวได้อย่างชาญฉลาด โดยรวมแล้ว INS Kollata ถือเป็นเรือฟริเกตที่ล้ำสมัยที่สุดลำหนึ่งในเอเชีย มาพร้อมเทคโนโลยีที่ผสมผสานระหว่างอำนาจการโจมตี ความแม่นยำในการป้องกันตัวและระบบควบคุมที่ชาญฉลาดเหมาะสมกับยุทธศาสตร์การป้องกันของอินเดียในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดทางทะเล ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวเรือรบรถยนต์หรือยานพาหนะสุดล้ำแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Sa Car Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงหรือพร้อมภาพประกอบด้วย ผมสามารถช่วยจัดทำเพิ่มเติมได้ครับ สนใจไหมครับ